สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆ พี่น้อง หลังจากที่ตะเว็นตกดินเรียบร้อย อากาศก็ฮ้อนฮ้อนช่วงเดือนมีนาเนาะ ฮ้อนมาหลายอาทิตย์แล้ว บ่มีลมพี่น้อง มิดซีรี สังเกตเบิ่งต้นไม้ใบหญ้าเนาะ ฮอดบ่ติง เพราะฉะนั้นก็สิพากันมานั่งปิกนิกอยู่กลางท่งหน้าบ้านสวนพี่น้องจ๋า เด็กๆ ก็พากันเล่นน้ำอยู่เนาะ อากาศฮ้อนแบบนี้ อากาศฮ้อนๆ แบบนี้ต้องมานั่งอยู่อันนี้ล่ะพี่น้องเนาะ หน้าบ้านสวน เดี๋ยวมาดูอาหารการกินวันนี้นะจ๊ะ ปิ้งย่างไส้กรอกพี่น้อง ลูกชิ้น อันนี้จะเป็นเนื้อหมูกำลังสิย่างหมักเรียบร้อย ทางนี้กำลังจะย่างกุ้งเนาะ ว่าสิย่างหลายมื้อแล้ว
สบายดีเด้อ
กุ้งกิโลหนึ่ง โลละ 250 บาทนะจ๊ะ กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ พี่น้อง คุณยายก็หังกะกวาดหน้าบ้านแล้ว อาบน้ำแล้ว ก็มานั่งเบิ่งลูกหลานเล่นน้ำ สวัสดีคุณยาย อาบน้ำแล้วบ่คุณยาย อาบน้ำแล้วเนาะ
โอ้ย คือว่าเห็นปาดกินหมู
เอาสิย่างหมู แต่บ่ทันได้ย่างเนาะ น้ำจิ้มลูกชิ้นกินไปก่อน กุ้งก็ยังบ่ทันได้ย่างแล้ว อากาศฮ้อนพี่น้องเนาะ ว่าสิลงไปเล่นน้ำนำเด็กๆ อยู่ น้ำใสๆ เย็นๆ เนาะ มื้อใดฮ้อนๆ ก็ลงมาแช่น้ำนี่ล่ะ แต่ว่ามาแช่แทบซุมื้อ
เอาดิน
น้ำมันเลิก มันเย็น บ่าวหมีก็แช่น้ำแทบซุมื้อเนาะ น้ำใสๆ เย็นๆ บรรยากาศหน้าบ้านสวนเนาะ เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง โซลาร์เซลล์เริ่มติดแล้ว ฮ้อนฮ้อน อ่ะ กิน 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 กินถ่า หมูยังบ่ทันย่างแล้ว เอานี่ ของหวาน เออ ถ่ากินหมู เริ่มค่ำมาได้พี่น้องเนาะ อ่ะ ย่าง ยายมา ย่างแล้วกินแล้วจังลงไปกระโดดน้ำ อากาศร้อนๆ เพิ่นมานั่งย่างเตาไฟพี่น้องจ๋า คิดติว่าเจ้าสิบ่ได้อาบน้ำอีก
ว่าบ่อยากอาบ
ข่อยมื้อหนึ่งอาบสามรอบ ลงเล่นน้ำแล้วขึ้นไปอาบ พอเมืออีกก็อาบอีก อากาศร้อนพี่น้อง อันนี้กำลังปิ้งย่างกุ้งนะจ๊ะ ยายรุ่นนี่ยังเมือนึ่งข้าวอยู่ กินโลดพ่อใหญ่สร้าง บ่ต้องถ่าดอก อันใดแล้วก็กินก่อน อันใดบ่แล้วก็กินนำหลังเนาะ เพราะว่าอันย่างกุ้งแล้วก็สิย่างหมูพี่น้อง นี่ อันนี้ย่างกุ้งนะจ๊ะ อายายบุญ เอา อันรถไฟสีขาวนะ รถไฟผัดมา หากินโลด กินโลด ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง เด็กๆ ขึ้นมากิน ขึ้นมา ขึ้นมา ค่ำแล้ว สาววันได้ซองบัตรเชิญอีกแล้ว โพดโพว่างานพี่น้อง
จ้า
เฉพาะเดือนนี้จะเป็น 10 งาน เพราะฉะนั้นหาเงินใส่ซองเลย ซุมเจ้าผู้เปียกนะมานั่งอยู่พี้ อยากข้าวก็กินกับข้าวก็ได้นี่ เดี๋ยวย่างหมูก่อนเนาะ ย่างหมูจะกินกับข้าว เป็นยังไงถาม น้ำเย็นอยู่
จนหนาว
น้ำน่ะเย็นเย็นพี่น้อง ค่ำมาจังซี่ละจนหนาว เล่นน้ำ ปกติบ่าวหมีก็ช่วงนี้ฮ้อน แช่น้ำซุมื้อ ค่ำแล้ว โซลาร์เซลล์ติดเบิดแล้วพี่น้อง เนี่ย บรรยากาศดีพี่น้องเนาะ หน้าบ้านสวน เหมาะกับการปิกนิก และก็จัดงานเล็กๆ น้อยๆ ภายในครอบครัวเนาะ สงกรานต์ก็สิมาปักหลักเล่นอยู่นี่ล่ะพี่น้อง บ่ต้องไปไส บ่ต้องเสียเงิน นี่แหละสวนน้ำของเรา น้ำก็ใสๆ เป็นตาเล่นพี่น้อง เลิกพร้อม เจ๊แหล่บ่อยู่นะจ๊ะวันนี้ สรุปบ่ได้นึ่งข้าวติซิมอนพ่อชาย ไม่ได้นึ่งข้าว กินโลดนี่ข้าวเนี่ย กุ้งสุกแล้วเอามาดูข้างหลังนะ เอามาเทลงหั่น เทลง กุ้งย่างทำ นี่กุ้งย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ สิย่างหมูต่อพี่น้อง พ่อแม่น้องเหมยยังปั่นไอติมอยู่ ปั่นไอติมขาย เพราะช่วงนี้มันอากาศร้อนได้ขายดีเนาะ เอากินไปพร้อมเต้นไปพร้อม เป็นหยังทำ ฮะ จังหวะอันพิณก็คือเป็นตาเซิงแท้ บรรยากาศหน้าบ้านสวน ค่ำมาแล้วสิได้ยินเสียงจักจั่นฮ้องกันเด้พี่น้อง ได้ยินบ่ จักจั่นเริ่มออกแล้ว คุณยายกินหยังคุณยาย นั่งเบิ่งซื่อๆ บ่มีหยังกินแล้ววะ ลูกชิ้นก็บ่กิน กุ้งก็บ่กิน ปลาหมึกก็บ่กิน กินกล้วยสาบมันล่ะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเนาะ ว่าอยากลงไปแช่น้ำอยู่ อากาศมันร้อน เมนาเมษานี่ร้อนตับแตก ขนาดนั่งอยู่กลางทุ่งจังซี่ยังบ่มีลมเลยเด้ แซ่บไหมยายบุญ ฮะ แซ่บ มีอะไรมั่งที่ยายบุญไม่แซ่บ อากาศร้อนพี่น้อง สาวแสงได้ขายน้ำอ้อยดี ปั้นเมื่อวานนี่ 15 ขวดนะเบิด มื้อนี้ปั้นอีก 5 ขวดเนาะ อากาศร้อน เพิ่นก็ได้ขายน้ำดีดี เมื่อวานนี่ตั้งแต่เช้ายันค่ำบ่มีเวลากินข้าวเลย ลูกค้าหลาย มันอากาศร้อน มันอ้าว ฝนสิตกเนาะ มื้อนี้ก็มืดฝนอยู่เด้ มืดฝนมาหลายมื้อแล้ว แต่ว่าฝนบ่ตก เด็กๆ เปียกก็เลยบ่ได้นั่งกินพี่น้อง มายืนกินอยู่ฝั่งนี้เนาะ กินกับข้าวเด้อ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวแลงเด้อมื้อนี้ บรรยากาศบ้านนาก็เงียบสงบพี่น้องเนาะ อยู่กับธรรมชาติ ก็บ่ได้เป็นตาย้านดอก สว่างไสว ติดโซลาร์เซลล์รอบๆ ข้าวยายบุญนั่นเด้ ยายบุญบ่ได้นึ่งข้าวติบุญ บ่ ยายบุญก็บ่ได้นึ่งฮอดข้าว กินข้าวเย็นซะนะ ย่างเบิดแล้วบ่ยาย อันมานี่นี่ เอาเนื้อนี่ไปย่าง เนื้อหมู บ่ได้ถือเขียงถือมีดมาซอยติ เจ๊แล่ไม่อยู่นะจ๊ะ บ่ได้อยู่จักมื้อละ นางก็ไปงาน มีแต่งานกับงานพี่น้อง เนาะ วันหนึ่งสองงานสามงาน พุ้นแก้วนั่น แก้วมีนี่ แก้วน้ำอยู่พุ้นนะ ยายรุ่นนี่ยังเมือนึ่งข้าว ปิ้งย่างท่านผู้ชม เดี๋ยวรอย่างเนื้อก่อนเนาะ กุ้งย่างแล้ว มาเด้อ มาเด้อ ย่างกุ้ง ย่างกุ้ง เบิดจักไม้ละทำ
เบิดประมาณไม้ที่หก
เบิดไม้ที่หกแล้ว
ดับก็มัดเลย
มาเด้อ มาเด้อ
เจ้าย่างไปที่เขาในลูกที่เขาใหญ่เด้อ
เอาเนื้อนะมาย่าง
ที่เขาใหญ่เด้อ
อันนี้ย่างกุ้งพี่น้อง กุ้งโลหนึ่งเนาะ
เพมาเพ มาไหม
มา มา มากิน มากิน มาดูย่างเนื้อย่างเนื้อคือสิแซ่บและหอมเนาะ อันนี้เป็น
หมักอย่างดี
หมู
เอาเคียง
ยายรุ่นพายติบข้าวมาแล้ว
มากินข้าว มีข้าวบ่
บ่ได้มีข้าว
คือบ่พายมาค่ะ เอาข้าว เอากินได้ยังบัดนี้ กินดอกบ่แล้ว
ลูกชิ้นกับกุ้งอันนี้ พี่ย่างเนื้อ ย่างหมูยังบ่ทันได้ย่าง
ค่ะ ข้าวมันก็สวย
หางก็สวยข้าว ย่างหมู ข้าวขี้แมวยายบุญ เขาหลอกใช่ ข้าวบ่ได้อุ่น ข้าวบ่ได้นึ่ง
มันฮ้อนโพด ฮ้อนแล้วบ่เขาเนาะ
มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง วันครอบครัวอีกวันหนึ่ง รอย่าง รอย่างหมู
กำลัง
มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดมานะ
ขาย
กินย่างกุ้ง ย่างกุ้ง
มาเต้นร้องเพลงจักเพลงจักเมือ มากินจักเช้าเลย
กิ บ่ได้เนื่องในโอกาสหยังดอกพี่น้อง ตั้งปิกนิกกินกันซื่อๆ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ คันสิกินหมูกระทะอากาศมันร้อน สิมานั่งปิ้งย่างก็บ่ได้เนาะ ถ้าอากาศหนาวๆ นะมันเหมาะอยู่ ย่างหมู อากาศร้อนพี่น้อง เล่นน้ำไปนำ กินไปพร้อม
แซ่บ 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 สบายดี สบายดี
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาเฮานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี ผู้ดีแหละ ยายลุ้นกินแล้วลงไปโดดน้ำ
ยายโดดลูกยายเจ้า สองตัว สองตัว สองตัว